แล้วใครกันบ้างนะคะที่เหมาะกับโปรแกรมการรักษา HArmonyCa หรือโปรแกรม HACA ค่ะ หมอก็จะแนะนำนะคะคนไข้เนี่ยที่เหมาะกับโปรแกรม HACA ก็คือมีอายุเกิน 30 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะว่าหลังอายุ 30 ปีของเราไปนะคะ จะเริ่มมีความเสื่อมของคอลลาเจนเนี่ยที่เราสร้างได้ลดน้อยลงตามวัยที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในกลุ่มอายุ 30 ปีขึ้นไปเนี่ยก็สามารถพิจารณาโปรแกรม HACA ได้เลยนะคะ แต่ตำแหน่งการฉีดนะคะก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะตำแหน่งที่คนไข้ต้องการการแก้ไขนะคะ ก็คือตำแหน่งที่มันมีในเรื่องของการเพิ่มในส่วนของ lifting หรือว่าแรงยกกระชับให้กับใบหน้าได้ อย่างเช่นการรักษาบริเวณตรงช่วงโหนกแก้มหรือว่า cheekbone นะคะ การยกกระชับบริเวณตรงช่วงกรอบหน้าหรือว่า jawline หรือว่าการแก้ไขนะคะ บริเวณโครงหน้าด้านล่างนะคะ ก็คือบริเวณตรงช่วงกรอบหน้าหรือว่าคางด้านล่างตำแหน่งเหล่านี้นะคะ เหมาะในการแก้ไขด้วยโปรแกรมการฉีด HACA จะได้ทั้งในเรื่องของการเพิ่ม volume นะคะ ได้ทั้งในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน รวมถึงนะคะ ได้ในเรื่องของการยกกระชับใบหน้าแล้วก็กรอบหน้าที่ดูคมชัดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ